Pocket Wi-Fi นะฮะพกอันนี้ตัวเดียวก็สามารถเอามาเล่นติดตัวหลายเครื่องพร้อมกันวันนี้ผมก็สอนเสร็จแล้วก็เอามารีวิวให้ดูว่าตัวนี้น่าใช้ครับมันมีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะใส่ซิมเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อย Wi-Fi สามารถเล่นได้หลายเครื่องไปพร้อมกันเลยนะแต่ก่อนผมต้องใช้เครื่องหลักเครื่องนี้นะครับในการใส่ซิมแล้วก็ปล่อย hotspot ให้เครื่อง คอมพิวเตอร์เพื่อจะเปิดสื่อออนไลน์สอนแบบนี้นะครับผมแต่ตอนนี้คือไม่จำเป็นแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ยเพราะว่าเวลาเราเปิด Wi-Fi จากมือถือเนี่ยทำให้มือถือของเราเนี่ยเสียหายง่ายนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันกินเยอะมากแล้วก็เครื่องร้อนมากโอ้โหน่าสงสารมากๆเลยนะก็เลยหาอะไรมาใส่ซิมเข้าไปนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นซิมเน็ตที่เราไม่ได้ใช้นะสมัครเน็ตไปเลยนะครับใส่อันนี้อยู่บ้านเสียบชาร์จไว้นะฮะเสียบชาร์จปุ๊บมันก็จะกลายเป็น Wi-Fi บ้านนะ Wi-Fi เร็วมากนะปล่อยเป็น Wi-Fi 6 ด้วยนะทุกคนสุดยอดเลยนะครับนะฮะไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะนี่เห็นไหมมันเป็น Wi-Fi 6 เลยนะครับผมใช้งานดีมากทุกคนตัวนี้นะครับปล่อยสัญญาณได้แรงได้ไกลนะฮะใช้งานแบบต่อเนื่องยาวๆนะฮะชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ย เล่นได้ทั้งวันเลยนะแต่เช้ายันเย็นกลับบ้านไปก็ยังมี Wi-Fi เล่นอยู่นะครับเนาะผมมีตัวนี้นะครับพกติดตัวใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือให้นะครับ